วันนี้เรามีข้อดีและข้อเสียหลังจากใช้งาน Poco ซี แปดสิบห้า มาแล้ว หนึ่ง สัปดาห์มาบอกกัน ข้อแรกคือราคาไม่ถึง สาม ใบเทา แถมผ่อนได้ใน TikTok ด้วย ข้อ สอง คือพอไม่ถึง สาม ใบเทา ได้แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมาะสำหรับคนที่เริ่มจะเป็นไรเดอร์ หรือเหมาะสำหรับคนที่เริ่มในทุกๆอาชีพ ไม่ว่าจะรับงาน ไม่ว่าจะทำงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสาวโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร หรือไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้แบบง่ายๆ เดี๋ยววันนี้มาสรุปเพิ่มเติมให้ฟัง ข้อดีข้อที่สามคือสแกนใบหน้าเร็วมาก แล้วก็สแกนลายนิ้วมือยังเร็วอีกด้วย ปลดล็อกเร็วขนาดนี้ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนรุ่นอื่นๆ ด้วยหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว สีสดใสสว่างเต็มตา ไรเดอร์ใช้งานกลางแจ้ง แสงหน้าจอทนได้สบายๆ หลังจากใช้มาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้เลยว่าแบตอึดเหมือนกันนะ ถึงแบตเขาจะหมดตามระยะเวลาก็คือ แปดถึงสิบ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ยังชาร์จเข้าได้ไวอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าจะเสียบกับแบตสำรองก็ตาม ถ่ายรูปชัด ถ่ายวิดีโอชัด แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงเพียงพอหน่อยนะ เพราะว่าน้องอ่ะราคาไม่แรง สำหรับไรเดอร์ มหัศจรรย์ตรงที่เขาชดเชยแสงให้เวลาถ่ายรูปส่งงานลูกค้า อันนี้คือประทับใจมากจริงๆ ข้อเสียของน้อง Poco ซี แปดสิบห้า หลังจากใช้มาเนี่ย คือรำคาญลำโพงมาก ตอนแรกเข้าใจว่าเราจะดูหนังฟังเพลงเนี่ย มันจะเป็นแค่ลำโพงเหมือนเสียงมันดังอยู่ในโอ่งอ่ะ มันจะก้องๆอ่ะ เป็นแค่ตอนนั้น แต่ไม่จ้ะ อันนี้เป็นแม้กระทั่งการคุยโทรศัพท์ คือเวลาจะโทรไม่ว่าจะโทรฟรีหรือโทรเสียตังค์เนี่ย น้องเนี่ยก็จะเสียงก้องเสียงคนฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเสียงก้องเหมือนอยู่ในโอ่งตลอดเลย แต่ก็ทำยังไงได้ในเมื่อราคามันจับต้องได้มันซื้อมาแล้ว แต่อย่างน้อยก็โทรคุยได้ก็โอเค ไม่เป็นไรให้อภัย แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่น้องใช้ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วเราต้องการที่จะกดหน้าจอเพื่อให้มันโฟกัสสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นได้ชัดขึ้นเนี่ย น้องเนี่ยจะมีความสั่นไหวแล้วก็จะมีความแบบ มันก็เจอๆอะเวลาที่เราโฟกัสอะตรงนั้นอะเป็นข้อเสียเลย น้องน่าจะระบบปฏิบัติการของกล้องอาจจะยังไม่ดีมากสำหรับการถ่ายวิดีโอ เพราะว่าไม่มีตัวกันสั่นมาให้ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียของตัวเนี้ยที่หาจาก Android รุ่นอื่นได้ก็คือการแบ่งสองจอ รุ่นนี้ทำไม่ได้นะจ๊ะ ก็มีสามข้อเสียแค่นั้นแหละ ที่เหลือเนี่ยเราก็รับได้อยู่แล้ว ขอแค่มันทัชสกรีนเร็ว เล่นเกมได้ ดูหนังฟังเพลงได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับไรเดอร์มือใหม่ ในราคาที่จับต้องได้ แต่ต้องซื้อแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ แนะนำเลยว่าตัวเนี้ยใช้ดีใช้ลื่นแน่นอน ตัวเนี้ยเป็นระบบ สี่จี ก็จริง แต่ว่า ทดลองใช้มาแล้ว ประทับใจแน่นอน ฝากเอาไว้เลย ใครที่อยากจะได้มือถือในราคาเริ่มต้นที่ไม่เกิน สาม ใบเทามีทอน หรือถ้าเกิดใครเครดิตดีๆเนี่ยผ่อนใน TikTok ได้ สามารถกดในตะกร้าได้เลย